เรื่องถัดมาครับเป็นเรื่องการหา invert ของฟังก์ชันเรามาอ่านนิยามกันก่อนนิดนึงเนาะเขาบอกว่า invert ของความสัมพันธ์คือความสัมพันธ์ใหม่เกิดจากการสลับ ที่ของสมาชิกตัวหน้าและตัวหลังทุกๆอันดับในความสัมพันธ์ที่กำหนดให้ invert ของ R ใช้ invert ของ R เนี่ยใช้สัญลักษณ์ก็คือ R invert แบบนี้ R ยกกำลังลบหนึ่งเนี่ยคือ R invert โอเคป่ะแต่ถ้าตัวนี้มันเข้าใจยากให้จำแบบนี้ครับ invert ก็คือการเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x แค่นั้นเองเห็นไหมเปลี่ยนคู่อันดับเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x โดยที่ x y เป็นสมาชิกของ r เห็นไหม r invert เขียนได้2แบบเนาะโอเคป่ะเขียนได้2แบบ คู่อันดับ y x โดยที่ x y เหมือนเดิมหรือว่าเป็นคู่อันดับ x y ตัวนี้ที่ y x สลับกันนั่นเองโอเคเนาะเอาง่ายๆจำง่ายๆเนาะพี่เบิร์ดบอกว่า invert คือเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x แค่นั้นพอน้องดูนะ เขาให้ r มาครับเซตของ r คือคู่อันดับ1 3 2 4 5 4ตัวนี้ก็คือคู่อันดับ x y ถูกป่ะ โอเคไหมพี่เบิร์ดก็บอกว่าอ๋อ r inverse ก็เปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x ก็คือกลายเป็น3 1แค่นี้กลายเป็น4 2กลายเป็น4 5แค่นี้พอ โอเคป่ะ เคลียร์เนาะ สิ่งที่ต้องรู้เพิ่มครับคือโดเมน r range r โดเมน r โดเมนคือค่า x ก็คือ1 2 5ถูกไหม โอเค range คือค่า y ครับค่า y ก็คือ3กับ4สลับได้ซ้ำไม่เขียน4มี2ตัวก็เอามาแค่ตัวเดียวโอเคไหม ต่อไปโดเมนของ r inverse ล่ะ แล้วก็ range ของ r inverse ล่ะ โดเมน r inverse ก็คือ3กับ4โอเคป่ะ range r inverse ก็คือ1 2 5ถ้าคนตาดีๆเขาจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยพี่นี่ไง เป็นไงครับ เปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x แล้วเราจะได้อะไรอีกอันหนึ่งก็คือโดเมน r จะเท่ากับ range ของ r inverse จดไปนะโดเมน r เท่ากับ range ของ r inverse range r ก็เหมือนกันครับ range r ก็จะได้เท่ากับโดเมนของ r inverse นั่นเองโอเคจะสลับกันแบบนี้พี่เบิร์ดเน้นย้ำนะตรงนี้สำคัญมาก กาดอกจันไปเลยสำคัญมากโดเมน r ก็คือ range ของ r inverse ใช่ไหมสลับกัน range r ก็คือโดเมน r inverse โอเคแค่นั้นเอง inverse จำไม่ง่ายครับเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x อันนี้คือการ invert โดยคู่อันดับ โอเคเนาะง่ายที่สุดแล้วคู่อันดับต่อไป invert graph ครับ invert graph กราฟ invert ยังไงอ่ะวิธีจริงอ่ะวิธีจริงน้องว่าอ้าวมีวิธีลัดด้วยเหรอพี่ วิธีจริง วิธีจริงให้ลากเส้นตรง ลาก เส้นตรง y เท่ากับ x แล้วพับ สมมาตร แล้วพับสมมาตรหมายความว่าอะไรหมายความว่าแบบนี้ครับพี่เบิร์ดก็ลากไปครับ เอาข้อหนึ่งก่อนนะ ปึ๊บเส้นตรง y เท่ากับ x มันก็คือเส้นตรงที่มันตรงขึ้นไป x กับ y มันเท่ากันอย่างเงี้ยเรียกว่าเส้นตรง y เท่ากับ x โอเคปะแล้วพับสมมาตรก็คือพับข้ามแกนนี้ไป ดูเส้นนี้ก่อนนะ เอาสีนี้ดีกว่า ไออันนี้พับขึ้นไปมันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ เห็นไหมเส้นสองเส้นนี้มันสมมาตรกันก็คือมันทับกัน เส้นนี้พับมาก็จะลงมาแบบนี้ เห็นปะไอ้เส้นนี้พับข้ามแกนก็จะเป็นรูปนี้แสดงว่าพับจริงๆมันก็คือแกน พาราโบลาหงายเนี่ยกลายเป็นพาราโบลาตะแคงนั่นเองโอเคป่ะ ทีนี้ อันนี้ก็ยังพอทำไหว ไอ้อันนี้เริ่มงงแล้วมาดูอันนี้นะมาดูอันนี้ แล้วจะพับยังไงล่ะ เดี๋ยวให้วิธีลัดขั้นเทพทีเดียวแล้วน้องจะบอกว่าโหง่ายมากง่ายมาก เฮ้ยเริ่มพับแล้วงงนะเห็นไหม พับมาปุ๊บมันจะเป็นรูปนี้ ปืดหัวมันจะมาจิกกันตรงนี้คล้ายๆคล้ายๆภาพที่ส่องจากกระจกอ่ะมันจะตรงข้ามกัน โอเคป่ะมันจะ ลองพับขึ้นไปปุ๊บมันจะทับกันพอดี โอเค อันนี้ก็เหมือนกันพับขึ้นไปปุ๊บจะทับกันพับขึ้นไปจะทับกันโอเคไหม ทีนี้ รูปหัวใจอ่ะโหยิ่งยากเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดให้วิธีลัดแบบนี้ครับวิธีลัดแบบนี้ วิธีลัดขั้นเทพ วิธีลัดขั้นเทพ ใช้การ พับกระดาษ พับกระดาษ นี่พับกระดาษ โอเคป่ะใช้ทริคในการพับกระดาษจบแล้วครับวิธีลัดเราง่ายมาก ให้น้องวาดที่มุมขวาล่างมุมขวาล่างเท่านั้นนะพี่เบิร์ดเน้นย้ำนะมุมขวาล่างเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูรูปแรกกันก่อนดีกว่า รูปแรกคือพาราโบลาหงายถูกป่ะ แบบนี้โอ้สมมุติว่ามันตรงแล้วกัน invert ของมันเราจะใช้การพับกระดาษขึ้นไปครับจับตาดูดีๆนะจับตาดูดีๆแวบปุ๊บพับขึ้นไป ตึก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 นี่ไงมองเห็นไหมส่องเห็นไหมเป็นอะไรครับ มองเห็นปะ เป็นพาราโบลาตะแคงคือ invert ทันทีเลยแม่เจ้าเป็นไง invert ง่ายไหมง่ายมากเห็นไหมจบแล้วครับปุ๊บ พับหา invert โอเคป่ะ ข้ออื่นก็ทำเองได้2 3 4 5ถูกป่ะเดี๋ยวทำข้อ4ให้ดูอีกไหนๆเราวาดแล้วถูกป่ะจะได้รู้ว่าเหมือนหรือไม่เหมือนเดี๋ยวพี่เบิร์ตเอากระดาษมาอีกแผ่นหนึ่งครับ วาดขวาล่างเดี๋ยววาดแกนก่อน ปื๊ด เส้นเป็น ลอกก่อน มันก็จะเป็นตัว M ถูกป่ะดูนะดูนะจับตาดูดีๆปุ๊บ พับกระดาษ เห็นไหมกลายเป็นตัวอะไรครับ W ถูกป่ะมองเห็นไหมส่องหน่อยนะส่องหน่อยนี่ไงพับกระดาษปุ๊บกลายเป็นรูปนี้ รูปนี้ก็คือตรงนี้ไหม รูปนี้ก็คือนี่ไงที่เราพับข้ามมา โอเคป่ะพับข้ามมาปุ๊บปุ๊บเห็นไหมแค่นั้นเองไม่ว่าจะเป็นกราฟรูปไหนนะใช้วิธีพับกระดาษปุ๊บจะเป็น invert ทันทีโอเคป่ะรูปนี้รูปนี้รูปนี้ได้หมดเลยโอเคเนาะ แต่เนื่องจากข้อสอบ แข่งขันนะพูดง่ายๆข้อสอบแข่งขันเขาไม่ออกหรอกหา invert น้อยมากถ้าออกจริงๆก็น้องก็พับกระดาษไปเลยไม่ต้องทำวิธีจริงวิธีจริงเนี่ยปุ๊บลากเส้นสมมาตรถ้าคนไม่คล่องปุ๊บเสร็จเลยตายอย่างเขียดแน่นอนโอเคเนาะ น้องว่าเดาสิว่า invert ของ ฟังก์ชันเนี่ยเขานิยมออกอะไรแบบที่1คือคู่อันดับแบบที่2คือกราฟแบบที่3คือสมการ น้องบอกว่าแน่นอนพี่มันต้องออกสมการสิสมการนี่ยากที่สุดถูกไหมใช่ครับถูกต้อง นิยมออกที่สุดคือสมการ คู่อันดับคือ basic กราฟเนี่ยไม่ค่อยออกสมการเนี่ยจะออกเยอะที่สุดนั่นเองโอเคเราไปลุยแบบสมการแล้วก็สูตรลัดขั้นเทพกันครับผม ต่อมาครับมาดูการหา inverse แบบสมการ อันแรกบอกว่า R เป็นคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ A cross B โดยที่ y เท่ากับตรงนี้ถูกไหมอ่ะทีนี้เราทำเต็มๆให้ดูก่อนนะ R inverse เราก็บอกว่า R inverse คือเราจะให้คู่อันดับมันเหมือนเดิม เมื่อกี้พี่เบิร์ตบอกแล้วว่ามันเปลี่ยนได้2แบบถูกไหมแต่ว่าที่นิยมเนี่ยเขาจะบอกว่าให้ คู่อันดับเป็น x y เนี่ยเหมือนเดิมจะนิยมกว่า แล้วให้เปลี่ยนผลคูณคาร์เทเชียนครับ จาก a cross b ก็กลายเป็น b cross a แบบนี้ โอเคป่ะ โดยที่เปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y ก็กลายเป็น x เท่ากับ 2y บวก3แบบนี้ โอเค เรียบร้อยเนาะ อันนี้คือการเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน y เป็น x แล้วก็สลับผลคูณคาร์เทเชียน ไม่ยากเนาะ ไม่ยาก ตัวนี้ครับก็ย้ายมาครับ กลายเป็น x ลบ3เท่ากับ 2y โอเค แสดงว่า y ก็จะเท่ากับ x ลบ3แล้วก็ส่วน 2 ถูกปะ แบบนี้ เพราะฉะนั้นครับเขียนเต็มๆ เราจะได้ว่า r inverse เท่ากับคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ b cross a โดยที่ y เท่ากับ x ลบ3แล้วก็ส่วน2แล้วก็ปิดวงเล็บไปอันนี้คือเขียนแบบเต็มๆเลยโอเค ทีนี้ครับเป็นไงอ่านว่าอะไรซาอะไร สลับไม่ใช่สลับไม่ใช่อ่านว่าสรุปโอเคไหมสรุปวิธีการคือมี3 step ครับ3 step อ่ะ step ที่1เปลี่ยนผลคูณคาร์ทีเชียน เปลี่ยนผลคูณ คาร์ทีเชียน step ที่2ครับเปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y โอเคไหม step ที่3จัดรูปให้ y เท่ากับเทอมของ x 3 step แบบนี้ step แรกเห็นไหม a cross b ก็สลับเป็น b cross a เปลี่ยนผลคูณคาร์ทีเชียน step ที่2ครับเปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y step ที่3จัดให้อยู่ในรูป y เท่ากับเทอมของ x y เท่ากับอะไรของ x นั่นเองโอเคเนาะแบบนี้ ได้เนาะได้เนาะมาฝึกวิธีจริงกันก่อนเนาะวิธีจริงกันก่อน อันนี้ก็เหมือนเดิมครับถ้าเปลี่ยนตัวนี้ถ้ามันเป็น fx บ้างทำยังไงอ่ะวิธีจริงก่อนนะ เอาสีไหนดีสีเขียวดีกว่า ถ้าเป็นวิธีจริงเนี่ยเราบอกว่าอะไรนี่ไอตัว fx เนี่ยก็คือค่า y แบบนี้ โอเคป่ะถ้าจะหา invert invert ของมันคือ inv คือ invert นะเปลี่ยน y เป็น x เปลี่ยน x เป็น y แบบนี้แล้วก็จัดรูปแบบเมื่อกี้แหละเป็น x ลบ3เท่ากับ 2y เพราะฉะนั้น y เท่ากับ x ลบ3แล้วก็ส่วน2โอเคป่ะ ไอตัวที่เป็น y ใหม่เนี่ยมันจะกลายเป็น f inverse x ทันทีเลย x ลบ3ส่วน2อันนี้คือวิธีจริงคือทำแบบนี้โอเคป่ะ สิ่งที่เราต้องรู้เพิ่มเติมนะถ้าว่าโจทย์ไม่ให้เป็น a cross b มาพวกเนี้ย ให้เรารู้ว่ามันคือ r คูณ r ถูกป่ะแบบที่พี่เบิร์ตบอกไปแล้วตั้งแต่แรกไอโดยการใช้สูตรลัดไอตรงนั้นน่ะกำลังมีคู่หนูถูกจองจำชอบทำหลายใจอยู่ไปหายตัวแอมโมติกอนอาจสมการจำได้เนาะถ้าโจทย์ไม่บอกว่าเป็น a cross b มาก็ให้รู้ทันทีว่ามันคือ r คูณ r นั่นเองโอเคเนาะอันนี้ basic อยู่แล้ว ทีนี้มาสูตรลัดขั้นเทพกันครับ สูตรลัดขั้นเทพเราบอกว่าจดนะจดตามพี่ไปเลยเอา x ตั้ง เอา x ตั้ง แล้ว ย้ายข้าง มี x ล่าง ต้องแปลงร่าง เอา x ตั้งเราย้ายข้างมี x ล่างต้องแปลงร่าง อันนี้จะมีอยู่2สูตรเราจะใช้สูตรแรกก่อนเอา x ตั้งแล้วย้ายข้างโอเคป่ะมี x ล่างต้องแปลงร่างเดี๋ยวเราจะไปใช้อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรแปลงร่างนั่นเองมาดูครับ วิธีการทำง่ายนิดเดียวครับเอา x ตั้งแล้วย้ายข้างย้ายมาจนให้ไอ้ตรงเนี้ยมันเหลือแค่ x เดียวบวก3ย้ายมาลบ3ครับ3หายไปแล้วเหลือ 2x เห็นไหมเหลือ 2x 2x ทำยังไงให้เหลือ x เดียวเอา2มาหารครับ2ก็หายไปแล้วหายไปเหลือ x เดียวเมื่อไหร่ที่เหลือ x เดียวเมื่อไหร่ปุ๊บกลายเป็น f inverse x ทันที x ลบ3ส่วน2เห็นไหมบรรทัดเดียวน้องต้องทำให้ได้ step นี้นะบรรทัดเดียวโจทย์ข้อสอบจะยากยังไงก็ไม่รู้แหละหา inverse บรรทัดเดียวต้องทำให้ได้โอเคป่ะ ได้เนาะเราไปฝึกกันเลยครับผม อ่ะมาลุยมาฝึกกัน หา inverse ในบรรทัดเดียวกันเอา x ตั้งแล้วย้ายข้างย้ายอะไรก่อนบวก6ย้ายมาลบ6เห็นปะหายไปแล้วรากที่3ก็ยกกำลัง3รากที่3หายไปรูทหายไปเหลือ x บวก5ก็ลบ5พอลบ5ปุ๊บเหลือ x เดียวแล้วก็จบแล้วครับตรงนี้เป็น f inverse x ทันทีบรรทัดเดียวเห็นไหมไวปะหูไวมากเลยอ่ะมาเอา x ตั้งแล้วย้ายข้างครับหาร7ก็คูณ7 7หายไปบวก54ก็ลบ54หายไปทั้งคู่ถูกปะยกกำลัง3ก็ถอดรากที่3ซะตรงข้ามอ่ะเอาตรงข้ามง่ายๆกำลัง3หายไปบวก2ก็ลบ2ซะ จบครับ f inverse x โอเคสบายๆอ่ะดูต่อ ตัวนี้ไอตัวคู่อันดับพี่เบิร์ดขอไม่ต้องเขียนเลยแล้วกันเนาะเอาแค่ y ตัวนี้เลยแล้วกันโอเคป่ะ y ก็คือเป็น fx ตัวนี้ได้เลยก็เอา x ตั้งครับแล้วย้ายข้าง บวก5ย้ายมาลบ5ครับ โอเค หาร3ย้ายมาคูณ3คูณ3ต้องคูณทั้งหมดถูกป่ะโอเค ยกกำลัง2ต้องถอดรากที่2ครับถอดรากที่2ก็ติดบวกลบ ติดบวกลบแบบนี้ โอเคป่ะก็จบแล้วครับติดบวกลบแล้วก็ square root 3แล้วก็คูณ x ลบ5ก็จะได้เท่ากับบวกลบ square root 3x ลบด้วย15นั่นเองกระจาย3เข้าไป โอเคสบายๆไม่ว่าข้อสอบยากยังไงทำ step เดิมครับเอา x ตั้งแล้วย้ายข้าง บวก863 fac ก็ช่างมันไม่ต้องสนใจ863 fac หมดไป รากที่5ก็ยกกำลัง5ครับ กำลัง5หายไปเหลือ4แล้วก็บวกก็เอา4มาลบก่อน4หายไปเหลือรากที่3ข้างในก็ยกกำลัง3ครับ รากที่3หายไปบวก7ก็ลบ7โอเคป่ะแล้วก็5คูณอยู่ก็หาร5ครับ เรียบร้อยเห็นไหม f inverse x ภายในบรรทัดเดียวโอเค เอา x ตั้งแล้วย้ายข้าง โอเคไหม ต่อไป R เท่ากับ คูณดับ x y โดยที่ y เท่ากับไอ้ก้อนนี้ x บวก1กำลัง3เหมือนเดิมครับเราหาอะไรก่อน r inverse ถูกไหม เป็นคู่ดับ x y เขียนเต็มๆให้กันเลยแล้วกันเนาะ ได้เป็นอะไรเนี่ย ได้เป็นอะไรครับโดยที่ y เท่ากับเอา x ตั้งแล้วย้ายข้างก็คืออะไรสมมุติพี่เบิร์ตบอกว่าเป็น fx แบบนี้ fx คือค่า y x บวก1กำลัง3 f inverse x ก็จะคืออะไรครับเอา x ตั้งแล้วย้ายข้างกำลัง3ก็รากที่3ถูกปะ บวก1ก็ลบ1โอเคแสดงว่าตัวนี้คือ f inverse x y ใหม่ก็คือ f inverse x ก็คือรากที่3ของ x แล้วก็ลบ1นั่นเอง แบบนี้โอเคป่ะ y ตัวนี้ก็คือ f inverse x แล้ว สบายๆเนาะ n 4 1จบครับ เรียบร้อย เพราะฉะนั้นสูตรลัดเราคืออะไรเอา x ตั้งแล้วย้ายข้างเดี๋ยวเราจะไปดูสูตรแปลงร่างต่อครับไปลุยพร้อมกันจบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง พี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ